ขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอบพระคุณที่เมตตานะครับขอบพระคุณคุณปู่นะครับที่เมตตาวันนี้นะครับได้ สั่งผลไม้นะครับมาให้ยายเตี้ยช้างชราของเรานะครับวันนี้วันช้างไทยนะครับขอบพระคุณมากๆเลยนะครับตาขออวยพรเลยนะครับ ขอให้ครอบครอบครัวของท่านนะครับคุณปู่นะครับจงโชคดีมีชัยนะครับตลอดปลอดภัยจากภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวงอยู่เย็นเป็นสุขทำมาค้าขึ้นนะครับคิดสิ่งหนึ่งประการใด ก็ขอให้ได้สมดังปรารถนาทุกประการเลยนะครับคิดเงินให้ได้เงินไหลคองคิดทองเนี่ยทองไหลมาไหลมาเทมาไม่ขาดสายเหมือนสายน้ำพระแม่คงคา ไม่มีเหือดแห้งหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยสัพพะเคราะห์เสนียดจันไรวิวันเทเยสัพพะทนังสัพพะลาพัง มีโชคมีลาภตลอดกาลนะครับขอขอบพระคุณมากๆเลยนะครับขอให้คุณพระรักษานะครับเทวดาคุ้มครองครอบครัวของท่านนะครับ ขอให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับขอให้หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยนะครับขอขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวจะป้อนให้แล้วนะครับขอบคุณมากครับ
เรา จะให้ยายเตี้ยทานเลยนะคะคุณปูขาขอบคุณมากเลยค่ะ
โอ้ยกไม่ไหว
หนักนะตาเอาเอาหนึ่งสองสามอื้อ อื้อ ไม่มีใครช่วยค่ะ ยายก็จับกล้อง
โอ้ย มาดูสวยๆเตี้ยเร็ว
ตะกร้าใหญ่ๆมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้
ขอบคุณคุณปู่มากเลยนะคะที่เมตตายายเตี้ยเสมอมาค่ะ อึบ หนักมากเลยชอบมากเลยค่ะยายเตี้ยชอบมากเลย ยายเตี้ยได้ทานอย่างอร่อยอร่อยเลยวันนี้วันช้างไทยนะคะ
มีอาหารหลายอย่างนะครับมีมะม่วงนะครับมีฝรั่งนะครับแอปเปิ้ลนะครับ ชมพู่นะครับแล้วก็มีสับปะรดมีมันนะครับมีหลายอย่างนะครับ
ยายเตี้ยแต่งตัวสวยๆวันนี้สวยๆวันช้างไทยนะคะกราบขอบพระคุณคุณ มดนะคะที่เมตตาตัดชุดสวยๆให้ยายเตี้ยกราบขอบพระคุณคุณแม่ครูนิ้งที่เมตตานะคะให้ผ้ามา และก็คุณมดก็เป็นคนตัดค่ะ กราบขอบพระคุณทุกท่านทุกกำลังใจนะคะพ่อพระแม่พระทุกท่านที่เมตตานะคะ ให้ยายเตี้ยได้มีบ้านให้ยายเตี้ยได้มีชุดสวยให้ยายเตี้ยได้มีทุกๆอย่างหลุดมือ
อ้าวอ้าว
ให้ยายเตี้ยกับตากับยายได้มีวันนี้นะคะคุณพ่อคุณแม่จ๋ากราบขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ จะทานช้านะคะ <laughs> ถ่ายจบไม่ได้นะคะรับรองว่ายายเตี้ยได้ทานอย่างอิ่มหนำสำราญแน่นอนค่ะวันนี้ สำหรับคลิปนี้ขอจบแค่นี้นะคะ